สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Fish Jung นะครับ
หมวกลงไหน
วันนี้ ผมมาลงแพนะครับคลองตะโฉนะครับ คลองตะโฉคลองตะโจวะ
ตอนโตเกียว
คลองตะโจ คลองตะโจ อ่า ก็ผมก็มากับน้องสอนกับลุงนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ก็ผมเอาแพมานะครับก็จะลงคลองนี้นะครับ ก็มาติดตามผลงานกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่ม ตกลงมาปล่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้ามีนะมีน้ำติดหน้ากล้องนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับพอดี มันไม่ได้ดูตลอดว่ามีมีน้ำติดหรือเปล่าเหมือนเดิมอีกไม่ลดแล้วน้ำ <laughs> ฝนตก
แล้วแบบนี้ปลากระบอกมันก็ต้องขึ้นมาเล่นน้ำเลย นะ
กุ้งเยอะเลยโดดเต็มเลย
มันขึ้นกันเลย
อืม
ถ้าฝนตกแบบนี้ปลากระบอกมันก็มาเล่นน้ำเลย
มาบอกไม่เยอะหรอกปลากุ้งจะเยอะ
ขึ้นขึ้นเลย
อืม มาครับ มาครับ ถ้าหน้ากล้องเปิดขออภัยนะท่านผู้ชมฝนตกหนักเลยครับ <laughs>
นี่กลัวหมวกมานำเนี่ยแม่หมวกมาหมวกมา
อุ้ยขึ้นกระโดดลงเลย
ใครแดกแน่ลุง
นะ
อุ้ยอุ้ยดูนี่นี่สอน โอ้ยตัวเบลอเลยลุง
ตัวใหญ่
อย่างกุ้ง
กุ้งกุ้งกุลา
ลอยแล้วผมใส่ตัวลงไปเลย
โอ้ยหลายตัวเว้ย สอนเอา
อืม
วันนี้ผมเอาแหญี่ปุ่นมาหว่านนะท่านผู้ชม เนื้อกุ้งกุลานะครับกุลาร้องไห้ นี่กุลาร้องไห้
ลุงไอ้นี่
แค่นั้น ไม่ไม่ไม่ใส่เสื้อพ่อเรือไปดูนั่น ปั๊บเขาให้
หรือว่าจะครอบหัวผม
เป็นยังไง
มันต้องยืนไงไม่ยืนแม็กไม่บานไม่เม็ดไม่เต็มแม็ก
น้องสอนหวานหอมหอมแห่แล้วนะครับนะครับ
ราคา หวานทำไมอุ้ยมีตึกตึกที่
ตึกตึกยังต่อตึกตึก
กิ่งไม้เปล่า นี่ไงตัวใหญ่เนี่ย กูเลอเลย
เออ
<laughs>
ยังกุ้ง
เฮ้ยเยอะว่ะลุง
โอเคโอเค
เออ
มีตึกตึกมีตึกตึก มีปลาเยอะๆวะเนี่ย
ปลาบูเอ้ยได้แล้วปลานี่ปลาเมาเราจะลองกินดูครับปลาเมา
พอดีเลยลุงไม่ต้องซื้อเหล้านู่นนู่นกุ้ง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 
เอ้ยลุงไม่ต้องซื้อเราไปอีกแล้ว
นี่ไงดูแล้วลุงแป๊บนึง
เห็นแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม
หมานเลย ในวันนี้หมานว่ะถอนหมานหมานแล้วเหรอ
อ่า กุ้งจุฬา
อืมกุลา
หลุดมาจากบ่อเขา
อืม แต่ทีนี้กุ้งกุลามันกวนตีนนะ ทำไมมันเต็งเท่งงั้นลุงมาให้มันใหม่ได้ไหมมันใส่ยากนะ
มันก็ได้อย่างนั้นแหละประมาณอย่างนี้แหละ
อืม อ้าวปลาบูจากไอ้ไม่ใช่ปลาบูปลาเมา ต่อเอาหน่อย เอาไปเอาไปปลาเมาเอา
เอาไปยัง
ใส่ไปในกระชังนะ นะ ใส่แม่งไปเลยนะ
อ๋อจะพามันจะพากุ้งเมาไหม
อืม
เออมันจะพาพวกมา
เออลุงกินไม่ได้คนเขาไม่กินเหล้าเขาเดียวละลุงจะกินคนเดียวนี่
เอาไง เอาเอาเอาใส่มา
เอา นี่ไง
ลุงต้องหันหน้าทางนี้ให้ผมหว่านทางนี้ว่ะเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยก็ทางนี้ไหม
ไม่ใช่ต้องอีกทางอีกทางอีกทางหนึ่ง ทางนี้ไม่ได้
อย่างเงี้ย
เมื่อกี้ถูกแล้วล่ะทางทางเดิมอะ
เออจ้ะ เจอดีกว่าเมื่อวานหน่อยแล้ววานไม่ไม่มีตัวใหญ่หรอ กุ้งกระโดดเต็มเลย
อืม ดูเยอะเลย
สองตัวครับ สองตัว
ตัวจะกวด หมูกุก
นี่ตีตัว สอน
มันใส่ยากเพราะอย่างไรมันติดไอ้เนี่ยของ
มันขอบขอบเฉยมันพลิกไปพลิกมาฮะ
ไม่ใช่มันใส่ไอ้มันติดไอ้
มันดิ้นไปดิ้นมา
มันติดไอ้ ไอ้ดิ้นไปดิ้นมามันติดไอ้
ขวดอะ
ขวดน้ำ
นี่วาริมเนี่ยสอน
อืม เออกระโดดรอดครับแต่เป็นของไอ้เบิร์ดมัดตัวจริงๆ
ไม่ได้อยู่ ได้ยังไงเนี่ย
อุ้ย มันไปได้ไงวะ โห ตัวเล็กโดดหนีหมดเลย นี่ห่า
ก็เอาตัวใหญ่ เอา สอนมีกุ้ง อ๋อมี แสดงว่ามันใส่กัน
ไม่ไงคือว่าว่าหน้า
อุ้ย <laughs> เอาโดดขึ้นมาหาเลย รถ เรือมารับแล้วลูก สองตัวแล้วครับ สามครับผม ของนี้มันชอบอนุบาลกุ้ง อนุบาลกุ้งไว้
ร้อนก็ปากเกาะคลองไง
อ่า
มีกี่กอแบบ ปากทางเขาปล่อยน้ำ
ไม่มี อ๋อ น้ำตื้นเหรอ
เอา ปากเวิ้งแล้วตรงนั้น กลางเลยกลางเวิ้งเลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมีกระบอกนี้เลยว่ะ
เดี๋ยวผมหว่านด้วย
อุ้ยปลา อ้าวปลาหาย เมื่อกี้ผมเห็นปลาขาวๆมันขึ้นเลยนะ เออ
ลุงหันมาหน่อย กระบะข้างหน้า
แล้วผมบอกว่าตรงนี้
อืม
รอวะ
อ่า
เอาเทพเลย
โอเคเลย ติดต่อว่า
เออ
นั่นเนาะ
มีต่อ จะติดใบจาก ปลาหนีหมดแล้ว อุ้ยได้ได้ปลาเข็มตัวใหญ่เอาว่าไป
เอามา ฝาบอก
เอาไว้เนี่ยปลาเนี่ย
เอา
ปลาลงมันกว่าซึมๆไปแหละก็ติด
เปลี่ยนมาแหจิ๋วครับท่านผู้ชม
แหญี่ปุ่น เกิดอุบัติเหตุครับโดนปลากระพงขาด
อืมปลากระพงตัวใหญ่ ที่คิดว่าเป็นกิ่งไม้
คิดว่าปลากระพงเนี่ย
หายไปเลย ลอยเบลเลอร์เฮอ ปลาเมาเว้ยสอน โอ้โหสอนได้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม งูกุลาร้องไห้ เนี่ย
เนี่ย ที่ผมบอก
สอนพี่ก็ได้กุ้งกุลาเนี่ยแถวนี้กุ้งกุลาเยอะอ่ะ
แต่ผมว่าน่ามันก็พอกินได้อยู่มั้ง
เบิร์ดระวังหลังระวังหลัง
ไม่เป็นไรไม่โดน ที่หวานตรงกลางเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะมาเกาะเสาไฟฟ้านี่ไว้ให้ก่อนนะ
อืม
ทำไมกล้าใส่กระชังเลยวะพี่
ไปแน่แว้นด้วย มันจ้องไงนะ
โอ้หอยหายอ่ะ
ข้างล่างตัวใหญ่ เอ
อะไร
อันนี้ผมลองล่าง
ลองเอาตีนแตะๆดูดิ
โอ้โห
ตัวใหญ่ไหม
เยอะเยอะ
เยอะเยอะแต่ตัวมัน
เป็นพวงเลยใช่ไหม ลองเอาตีนแตะๆลงพื้นดูเหอะจะมีตัวใหญ่
ข้างล่างผมพอได้
ให้ลุงฝนตกแล้ว
อืม เนี่ย ไม่เลยอะไรเยอะข้างล่าง ที่จับเที่ย พอได้
เออมาเอาตัวทำไม
ขนาดลงไปเกาะเสานั่นก็ได้ เห็นป่ะ เสานั่นแหละอืม
ว่า หลบฝนเนี่ย
อืมหลบฝน ฝนตกครับท่านผู้ชม ฝนตก ตกหนักเลยอ่ะ <laughs> กระหน่ำเลย นี่ เนี่ยลุงปล่อยมาตรงนี้หน่อยนึงให้มันอยู่ตรงเยอะๆตรงเนี้ยร่มๆเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวผม ยืนฝั่งนี้ดีกว่า
เราก็หว่านตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้วอุ้ยกุ้งใหญ่อุ้ย ตัวเบลอเลย ตัวนี้อุ้ยสองตัว อุ้ยสามตัว ตรงนี้ work เว้ย ตรงนี้โอเค ผ่าน ว้ายหนาว เริ่มหนาวแล้วกู
โคตรหนาวมาก
ฝนตกครับท่านผู้ชมตกหนักด้วยทั้งลมทั้งฝนเลย ถ้าถ้าตกหนักอย่างนี้มันจะไม่มีปลา ไม่ค่อยเจอ อืมไม่เจอไม่เจอหรอกกลับเลย ชอบเพื่อนที่มาชอบพี่ดีกว่า โอ้โหดูสิท่านผู้ชม อือหือลุงสอนเป็นไงบ้าง
ยอดแล้ว
สุดยอดลุงเป็นไงบ้างลุง
ไม่
ครับท่านผู้ชม ต้องกลับก่อนนะครับ ต้องพายกลับ แกกลับว่าจะรอน้ำขึ้นนะครับไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ามันจะไม่มีตัวครับตรงนี้
ก็คือมีว่าลงไปข้างล่างเลย อืมและของ
ลงลงลงหันไปตรงจักจักนะ
หนึ่งตัวและก็ของเพื่อน
ตรงจักจาก จาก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  ลึกอยู่นะเรามาเนี่ยดูดิ ตะลิ่งมันดูนะเนาะ
ปลากระพงและปลากุ้งอยู่ตามใบไม้นี่
เฮ้ย นั่นน่ะ โดดไปกระโดดอย่างเงี้ย
ปลากุ้งชอบอยู่
อืมโดดเมื่อกี้โอ้โหดูกุ้งฝอยดิ
ตรง
โอ้แม่อยากได้ว่ะกุ้งฝอยอะเอาไงดีวะ
เต็มเลย
เยอะอะ ไม่ได้สวิงมาเลยเนาะ
เอาไปซ้อน
นี่ครับนี่ครับอุ้ยหนึ่งตัว
เฮ้ยอะไรของกูวะไม่โดนวะ
ได้หนึ่งตัว
<laughs> หื
ได้หนึ่งตัว
หวานดีนะเมื่อกี้
ได้ลูกกุ้งหนึ่งตัว
ลงหน้าวางหน่อย
เอาไปเกี่ยวกับปลาช่อน นี่ไงพี่พี่
หืม
ปลา ปลาและปลาเพิ่ม
มันเองเองวางเองวางตรงมุมนั้นนะมุมมุมฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะ
เนี่ย เนี่ยพี่หวาน
ที่วางฝั่งมุมนี้เออ เอา
ปลาเลย
นี่ใครจะโดนใครจะโดน อุ้ยโดนแล้วล่ะ <laughs> ตอกี้สะดุดนิดนึง
ปลาอีกปลา
อุ้ย
อะไรอุ้ย
ได้ปลากระบอกเว้ยโดนเว้ยโอ้โห
ผมได้กุ้ง เอ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไอ้กระบอกสองตัวว่ะ
กระบอก ผมได้ปลาสองตัว
เออ
ผมได้กระบอก นี่ไงหนึ่งตัว
อืม
แล้วก็สองตัว สามตัว ไอ้ปลาอะไรวะเนี่ยพี่
เฮ้ยตกไปแล้วเว้ย
หืม
ปลาอะไรเนี่ยเนี่ย เนี่ย
นี่นี่นะ
ปลาซิว
นี่นี่
ไม่ใช่เนี่ยดูอะไร
อ่าอ่า ไม่รู้ช่างมัน ผีซอปะใช่ผีซอปะ
เนี่ยพี่ฟังเพลงได้ปะ
ผีซอ
ผมไม่เห็นมีเสียงเลย
เออ
ผมไม่เห็นมีเสียงเลยพี่
อืม มันเวลามันตัวตัวใหญ่ๆมันจะร้อง ดื้ออื้ออะไรของมันอ่ะ
จริงไหมพี่
จริง
นี่ตัวใหญ่จะลองพักคอ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วนี่รักแพร่เรามากนี่ เฮ้ยได้ปลากระบอกแล้วว่ะ
ร้อนข้างหน้าเนี่ย
กลมดิ
มาบอก
มันแอบอยู่ข้างจากเอาเอง เออได้ปลากระพง
ไม่มีหรอกปลากระพงตรงนี้
ห้องเล็กไม่น่าจะมีหรอก
เย่เย่เย่
งู
เย่
ปีจะตายเลยดู เต็มเลย กุ้งเยอะตรงนี้กุ้งเยอะ
ขอโทษ
เย่เย่
กุ้งอันนี้เอาหอยไหม เอาคนละอย่างกันไหม
อืม
ผมได้ปลาเข็มตัวใหญ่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  เอาไว้ไหนพี่
เอามาใส่มา อย่าลืมอย่าลืมเอาเคลียร์ตรงนั้นด้วยนะ กะละมังเนี่ย เยอะเลยนะเห็นตัวแล้วนะ
แม่งเกาะใต้โป๊ะเต็มเลย
เด็กห้ามจับลุงห้ามจับตัดน้ำบริเวณนี้พวกผมจับตัดบกหรอ น้ำอยู่ไรล่ะ น้ำไม่แห้งทั้งหมดเลย
ตัวอะไรอยู่บนผิวน้ำวะพี่ ลูกกุ้งเหรอ
อ๋อ
เนี่ยนะ ใช่
กุ้งฝอย อือหือตัวใหญ่ว่ะ อุ้ย
อุ้ย
ใหญ่จริงๆตรงนี้ดูดิ
แหกุ้ง
กุ้งแม่น้ำอุ้ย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 
ใหญ่จริงๆนะตัวแค่นี้โอ้โห เอาเหมือนกันนะตรงนี้เยอะว่ะ
อุ้ยนี่กี่ตัวเนี่ย
โอ้โหตรงนี้เยอะว่ะสอน
หมดรู้เออ
กี่ตัวเนี่ยดูดิอุ้ยพี่ว่าผมได้กี่ตัว
เอาเองก่อนแล้วกัน เองนับเลย
สามฝั่งนี้สามฝั่งนี้ สองอ่ะ
พี่ให้ใช้แหญี่ปุ่นดีกว่า ถ้าทางจะน่าจะเยอะนะถ้าคิดว่านะ โหกี่ตัววะเนี่ย มันมากองตรงนี้หมดเลยมั้ง
ผมว่าเอาเที่ยวที่ขึ้นมาดีกว่า เล็กกุ้งย่างแล้วพี่
อืม เนี่ยถ้ากลับเร็วก็ไปก่อไฟย่างเล่นก็ได้นะหน้าบ้าน
กินกุ้งแช่น้ำปลาป่ะ
อืมรับล่ะ
กุ้งย่าง
กุ้งย่างดีกว่า
แต่กุ้งแช่น้ำปลามันต้องมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาก็ไม่ขายทอดวันที่สามสิบกุ
เซเว่นเลย
เซเว่นไม่มีขาย
อืม
มันเป็นขวดเล็ก
มีแต่เขาไม่ขายเขาขายทอดวันที่สามสิบน้ำจิ้มนะ
อืมเอาเนี้ยไปก่อน อืมพี่ใหญ่เหมือนกันนะของเองใหญ่บอกไหม ของเองหลายตัว
นี่นี่ว่ามัน
ๆเลี้ยงหวานหวานจะมี
ฮะ เมื่อนั้นไอ้ทอมโดนกั้งดีดอย่างนี้วะ
อืม อืม
งี้วะเสียงงี้วะเลยวะ
ใช่อย่างนี้เลย
มีกุ้งมีไข่แบบ เยอะอยู่
เยอะว่ะเมื่อกี้มาตรงไหน แถวนี้เหรอ มันไม่ตื่นเนาะมัน
ผมว่าแล้วผมก็ทิ้งไว้แล้วผมก็มาคุยกับพี่
กูว่าของกูเยอะแล้วมึงเยอะกูเหรอ
ห้าตัว
เอ้น้ำฟองขึ้นแล้วเว้ย น้ำตีฟองแล้วเว้ย
น้ำบูดอ่ะลุง
ช้าเย็น
เฮ้ยไอ้กุ้ยเอา ดิ หลุดตัวนึง
ไปไหนล่ะ
ตัวเล็ก
ไม่เป็นไร
เป็นไม่เป็นไรมึงมากูกูลาเดี๋ยว กูลาลองนะ
อุ้ย พี่มันไม่ใช่ห้าตัว
โหเพียบเลยว่ะนี่ข้างๆอีกตัวนึงนะ อืมเอ็มแม็กเอา
เรียบร้อย อยู่อยู่ เรียบร้อยเรียบร้อย ผม อ้าว
โดนปะ
โดน
เออโดนไหมกุ้งกุลาว่ะ
ใช่
ตัวเมื่อกี้เหรอ
ไหน
เนี่ยตัวตัว
เออใช่ใช่ไอ้ตัวเนี้ย
โดน <laughs> โดนจับเหรอ
จับตัว
แม่งรู้มากอ่ะเฮ้ยกุ้งมีไข่
เฮ้ยเหี้ยแม่งรู้มากไอสัตว์นะนี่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 
ไปไหนวะ
เป็นไงมันซ่อน
พี่สนจับแบบนี้แม่งดีดออกมันไม่ใช่ดีด
คุณคุณ ฉลาดฉลาด เอาเอาไป
อ่ะ ตรงไหนเอารอด
แถวเนี้ยลงแถวแถวเมืองเมืองเนี้ย
นี่ตรงนี้
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
เนี่ยตรงน้ำหน้าวางออกอะพี่เดี๋ยว
มีหลายตัวนะคิดว่านะ
ตัวครับ สองตัวครับ
เอานะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอานะ
เอา
เอ้ย
ฮึบ
ใจเย็น
บุ้มก็ให้
แล้ว
<laughs>
โดย นี่เมื่อกี้ว่าเต็มหน้า
หืม
อืม
พอนะ
พี่ว่าเยอะ
จริงไง
พี่ว่าเยอะ ดูดิ
เดี๋ยวค่อยดูอย่าง
เต็มเลย เอานี้ใส่แล้วกัน เออ
โดนเล่นน้ำ
เล่นน้ำไง
น้ำกัน
แม่งลื่น นี่ฮะ ติดต่อเลยสัตว์ ไง ฉากสวยเลยเมื่อกี้ หวานแรงไปหน่อยไง โอ้ยได้กุ้งด้วย ดีนะน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ สอนวันไม่มีแล้วที่หวานหมดแล้ว
ขึ้นแต่หนาวอะ
อยู่ข้าวเลย ผมก็ขอสรุปผลงานวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ที่ลงคลองตะโฉนะครับ ก็จะมีกุ้งครับกุ้ง กุ้งกุ้งส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งนะครับท่านผู้ชม เยอะมากเลย
ยังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด เอออะไรยังไม่หมด
ไม่หมด <laughs> หมดยัง
อ่าโอเค
อ่าโอเคครับกุ้งครับที่เหลือก็จะเป็นปลากระบอก
นี่
นิดหน่อยนะครับปลากระบอกแล้วก็ จะเป็นปลานิลนะครับแล้วก็เป็นปลาตะกับ
คุณตัวลายเยอะ
แล้วก็ปลา อ่า ปลาอะไรวะ
ปลาตะกับปลาตะเพียน
ไอ้ไอ้นั่นนะ
ปลานิลปลานิล
เออปลานิลแล้วก็ ปลาบูเออ ก็จะเป็นกุ้งอ่า อะไรวะกุ้งกุลานะครับกุ้งกุลาหลายตัวเลย เยอะมากเลยกุ้งกุลา
ใหญ่
กุ้งกะลาไซส์ใหญ่
โอ้ไซส์สวยๆอย่างนั้นเลยท่านผู้ชม
กับกุ้งน้ำจืดกับกุ้งไอ้นี่ครับกุ้ง
ก็เดี๋ยว กุ้งกระเปาะ
ไม่ใช่กุ้ง
นะ
กุ้งแม่น้ำ
น้ำตัวเล็ก
กุ้งแม่น้ำจะเป็นตัวเล็กสักหน่อยครับ
อืมก็เดี๋ยว เราจะมาย่างกินกันนะครับท่านผู้ชมก็มารอมารอชมกันได้เลย
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ก่อไฟครับท่านผู้ชมก่อไฟก่อไฟ เดี๋ยวเราย่างกุ้งนะครับ
ย่างกุ้งเนี่ยเพลงเบาๆแล้ว
ก่อนมันช้าเอาเครื่องเป่าแล้ว เครื่องสูบแพ นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น ที่เราแยกออกมาเฉพาะกุ้งอ่ากุ้งกุลานะครับท่านผู้ชมแชบ๊วยนี่เราไม่ได้เอามาเลยนะครับ
แล้วก็กุ้งกระป๋อง
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มย่างนะครับ อ่ะน้องสอนวางเลยจ้า
เป็นห่วงน้องทอมจ้าน้องทอมอยู่ไหนคือไม่มา
ต้องทำมาพรุ่งนี้จ้า
จากเล็กไปโต
กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำยากน้ำ
แป๊บเดียวเอง
โอ้ยร้อนเว้ย
ไอ้ยังแข่งกันได้ ร้อนหน้ากล้อง
อาหารไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะพร้อมกินแล้วพูดเลย
พี่เบิร์ดพูดเลย
อันนี้ก็จะพร้อมกินแล้วนะครับท่านผู้ชม
เราจะพร้อมกินนะครับ นี่ครับ ตัวเหลืองน่ากินเลยครับ
นะครับท่านผู้ชมก็มีน้ำจิ้มนะครับแม่ทำไว้ให้นะครับ ตัวน้ำจิ้ม เนี่ย ลง ปั๊บ ปั๊บแซ่บนะ
อืมกุ้งใหม่สดหวาน
นี่พี่มันต้อง
อืม
กุ้งใหม่สดหวานอร่อย
แป๊บนึง
อืม
พี่เบิร์ดแกะกุ้งอยู่เดี๋ยวผมถ่ายให้
นาเด็งกินกินเลยกินกินก่อน
ไม่ผมจะถ่ายมุมให้ไง
อืม ตัวใหญ่เลย
เนี่ยไม่ต้องแกะหัว
วับโอ้โห อืมสุดยอดเลยร้อน อืม โหฟันขโมงเลยอุ้ย ร้อนครับท่านผู้ชมยังไม่นั่นดี หลับ นี่ อืม
สุดยอดนะครับ นี
อร่อย่มาก มันสดนะครับท่านผู้ชมมันหวานเพราะเราเพิ่งหว่านมาไม่นานนะครับก็เลยมาย่างกินนะครับก็โอเคครับ ก็ ลงหลายบ้านนะครับกุ้งกุลาตัวใหญ่ หืมอร่อยจริง confirm ก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ไม่อร่อยอีกแล้วถ้าผมกินนะ